สวัสดีครับ ผมชูศักดิ์สีแดงงาม พ่อชูคนเดิม วันนี้มาแนะนำตัวนะจ๊ะ เกิด ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด วันจันทร์ตอนประมาณ ห้าทุ่มเก้านาที อยู่ที่บ้านเลขที่ สี่สิบหก หมู่ ห้า หนองแวงห้วยทราย ตำบลชุมพระเมลดีนี้ล่ะ พอโตมาเข้าโรงเรียน แม่ส่งเรียนโรงเรียนบ้านห้วยทราย ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป สี่ แล้วย้ายไปโรงเรียนโพนทองถึงป เจ็ด แล้วมัธยมต้นกับปลาย มศ หนึ่ง ถึง ห้า อยู่โรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เรียน ปกส สูง อยู่วิทยาลัยครูสุรินทร์ครับ เอกอุตสาหกรรมศิลป์ สาขาเขียนแบบ ส่วนปริญญาตรีนี้มาเรียนสุโขทัยธรรมาธิราชอยู่นนทบุรีครับ เรียนจบแล้วก็หางานได้เลยนะครับ สุดยอดไหมล่ะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้มารับราชการอยู่ค่ายศรีสองรัก จังหวัดเลย ตำแหน่งพลยิงเครื่องยิงลูกระเบิด ตุ้มตามอยู่ทั้งวัน จำได้ถึงรหัสตำแหน่งครับ ฟังดีๆนะครับ หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ย้ำอีกครั้ง หนึ่ง สอง เก้า สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ยิงระเบิดอยู่ สาม ปีก็มีความรักครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผมแต่งงานกับคุณเดือนเพ็ญสีแดงงาม มีลูกสองคนครับ คนโตชื่อปรมินทร์ ทำงานการออกแบบโฆษณา เครือมอ อัมพลฟูด ส่วนอีกคนเป็นผู้หญิงทำงานพยาบาลอยู่แฟรงก์เฟิร์ต เยออนมันนี ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมก็เบื่อยิงระเบิดมาเริ่มงานใหม่ ตำแหน่งนักการภารโรง โรงเรียนชุมชนบ้านชมสะอาด เงินเดือนอยู่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท ก็อยู่ได้ แปด เดือน ก็มาที่โรงเรียนบ้านโคกศรีครับ ตอนนี้ผมจะเกษียณอายุราชการแล้ว ในตำแหน่ง ช่างไฟฟ้าระดับ สี่ ที่โรงเรียนบ้านโคกศรีที่ผมรักครับ ขอบคุณทุกๆคนที่พาผมไปเที่ยว และสุดท้ายนี้อยากจะฝาก ชีวิตมันรีไซเคิลไม่ได้นะครับ พี่น้อง
ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา จะไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้า อยู่ทำไม ให้ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง